โอเคครับผม สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Trick Bass by Kru Film Music Expert นะครับผม วันนี้นะครับมีคำถามเข้ามาว่าเราจะแกะเพลงอย่างไงให้รวดเร็วว่องไวและถูกต้องนะครับผมก็สรุปมาเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันเนาะใครที่อยากจะเรียนเบสแบบจริงจังนะครับก็มีคอร์ส Pro Bass in One Course เป็นคอร์สวิดีโอออนไลน์นะครับเรียนในกลุ่มลับของ Facebook นะครับเปิดให้เรียนแล้วนะครับซึ่งคุ้มมากๆนะครับโอเคเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับแกะเบส แกะเพลงยังไงให้รวดเร็วว่องไวนะครับก่อนอื่นเลยจริงๆแล้วเนี่ยต้องเริ่มจากการตั้งสายให้ตรงเพราะถ้าสายมันเพี้ยนนะแกะยังไงก็ไม่เร็วอะนะครับมันจะงมอยู่นานนะครับตั้งสายตรงแล้วเสร็จปุ๊บลองฟังเพลงที่เราต้องการจะแกะไปก่อนรอบหนึ่งนะครับฟังแล้วก็ นับจังหวะตามว่าเฮ้ยมันใช่ time signature 4-4 หรือเปล่าคือมี 4 จังหวะใน 1 ห้องใช่ไหม 1 2 3 4 1 2 3 4 groove กลองอาจจะเป็นอ่ะตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะเงี้ย 1 2 3 4 ใช่ไหมครับถ้าเรารู้ time signature แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถ กำหนดตัว groove ได้ง่ายมากขึ้นและเราสามารถเข้าใจ groove ได้ง่ายมากขึ้นหรือว่าเป็น 6-8 หรือเปล่าใช่ไหม 1 e and 2 e and 1 e and 2 e and นะแล้วแต่คนจะนับยังไงก็ได้นะครับ 6 8 ก็ เมื่อเราฟังรอบแรกแล้วพร้อมกับการตบจังหวะไปด้วยเพื่อหา time signature แล้วนะครับรอบแรกเนี่ยเราอย่าลืมที่จะ ฟัง groove คร่าวๆด้วยว่าท่อน intro นะครับ groove เป็นยังไงท่อน verse groove เป็นไงท่อน pre hook เป็นยังไงมีท่อน bridge หรือเปล่า groove เป็นยังไงนะครับฟังจำแนก groove ในแต่ละท่อนนะครับลองฮัมมาดูก่อนก็ได้ groove มันประมาณไหน ตึงตึงตึง ตึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับง่ายๆฮัมในใจก็ได้นะครับแต่ถ้าร้องมาด้วยมันจะดีมากนะครับมันจะมีความสั้นยาวของตัวโน้ตเนาะทำให้เราเข้าใจ รายละเอียดใน groove ตรงนั้นได้มากขึ้นอีกเยอะมากนะครับถ้าเกิดเราสามารถร้องออกมาได้มีความสั้นยาวด้วยเนี่ยนะครับแสดงว่าเราสังเกตเห็นถึงตัว groove ได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมทีนี้พอ เรารอบแรกไปแล้วนะครับสังเกต time signature ใช่ไหม ตัว groove ในแต่ละท่อนนะครับถ้าเจาะลึกถึงรายละเอียดได้ด้วยในแต่ละ groove เนี่ยความสั้นยาวของตัวโน้ตเนี่ยได้ด้วยยิ่งดีนะครับผมถ้า ฟังรอบเดียวไม่ฟังได้ไม่ทันทั้งหมดนะครับก็อาจจะฟังสักรอบ2รอบ3รอบก็ได้นะครับผมนี้อันถัดมานะครับ เริ่มหยิบเบสที่ตั้งสายที่ตรงมาแล้วเนาะก็ลองเปิดเพลงแล้วก็ ลองหาตัว root ของคอร์ด ต่างๆที่เขา จัดเรียงมาในเพลงนะครับ อย่างเช่น เพลงนั้นอาจจะเรียงเป็น สมมุติในท่อนท่อนหนึ่งแล้วกันเนาะท่อน verse นะครับ อาจจะเรียงเป็นคอร์ด C A minor D minor แล้วก็ G ใช่ไหมครับนะครับ ลองหาแค่ตัว root ก่อน ลองฮัมดูก็ได้ ตัวแรกขึ้นมา จำเสียงแล้ว แล้ว ลองมาเทียบกันดูใน เบสนะครับ อ๋อมันตัว C นี่เองนะครับ ตัวถัดไป ใช้ A minor ไหมใช้ root ใช้ A ไหมอะไรเงี้ยเราอาจจะยังไม่รู้ถึงชนิดของคอร์ดก็ได้นะครับ หาตัว root ให้เจอก่อนได้ละ C A ใช่ไหมครับ ต่อไป ได้เป็น D ใช่ไหมครับ ต่อไปลองฮัมต่อ ได้เป็น G อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลายเบสมันอาจจะเดิน ไปทั่วนะครับ แต่ว่าเราพยายามหาตัว root ให้เจอก่อน ลายเบสมันอาจจะเดินเป็นแบบ ใช่ไหม แต่ว่าเราพยายามหาตัว root ของคอร์ดให้เจอก่อน นะครับ นี้พอเมื่อเราได้ตัว root มาแล้วนะครับ ลองเล่นตัว root นั้นนะกับจังหวะ rhythm ตัว groove กลองก็ได้นะ สมมุติกลองมันเป็นตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะใช่ไหมตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะลองเล่นกับ จังหวะกลองอย่างนั้นก่อนก็ได้ ทั้งความสั้นความยาวเล่นให้มันมือไปก่อนเลยก็ได้ หรือว่า เราเข้าใจตัว groove ของเพลงแล้วเนี่ยก็ให้เล่นตามนั้นไป อย่างสมมติกลองเป็นตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะตึกตึก นะเล่นตามจังหวะกลองก่อนเลยนะครับ เป็นเหมือนการฝึกนะให้เราเข้าใจ groove ของจังหวะ หลักๆตรงนั้นก่อนนะครับ ทีนี้ถ้า ในเพลงเนี่ย เขาไม่ได้เล่นแค่ตัว root อย่างเดียว เขาอาจจะเอาตัวโน้ตใน arpeggio มา หรือว่าเอาตัวโน้ตในคีย์ต่างๆ มาเรียบเรียงขึ้นมาเป็น groove นะครับอย่างสมมติกลายเป็น ใช่ไหมมันมี ghost note อะไรเข้ามาด้วยอย่างเงี้ยเราก็ใช้สูตรเดิมครับ คือลองฮัมดูก่อนว่าเขาเดิน groove ใช้โน้ตเนี่ยประมาณไหนบ้าง ตึง ตึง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  ตึงตึงตึงนะครับ ใช้วิธีการฮัมนั่นแหละถามว่าทำไมเราต้องฮัม เพราะว่า มันเหมือนตอนที่เราอ่านหนังสืออ่านออกเสียงมันจำได้มากกว่าใช่ไหมครับง่ายๆเลยหลักการเดียวกันนะครับ มันเหมือนเป็นการจำเสียงในเพลงแล้วก็มาเทียบเสียงบนเบสนั่นเองนะครับทำอย่างนี้เรื่อยๆนะครับอาจจะเป็นทีละคอร์ดทีละบาร์เลยก็ได้นะครับแล้วค่อยมาประกอบแต่ส่วนใหญ่แล้วเนาะเบสมันจะเดินเป็น groove อยู่แล้วอะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ก็ง่ายแล้วนะครับสำหรับ ตัว ลายเบสปกติตัว groove เดินปกติ ทีนี้พอไปถึงพวกจังหวะลูกส่งก็ใช้สูตรเดียวกันเลยนะครับ คือใช้เราจะรู้แล้วว่าตัว root ของคอร์ดในบาร์ที่เป็นลูกส่ง fill in ต่างๆเนี่ยมันเป็นคอร์ดอะไรนะครับ แล้วเราก็ลองฮัมเสียงดูนะครับว่าเขาใช้ ลูกส่งแบบไหนบ้าง มี ghost note มีจังหวะเป็นยังไงบ้างนะครับ หรือว่าใช้เทคนิคแบบไหนบ้างนะครับ หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองดู ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเวลาที่เราแกะเพลงนะครับ เราอาจจะเริ่มจากเพลงที่มันง่ายๆก่อน เทคนิคอาจจะไม่เยอะมากนะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเพลงเนี่ยเป็นเพลงที่มีการ slap แต่ว่าเรายัง slap ไม่เป็นนะครับ ก็พยายามไปแกะ จะเอา slap ให้ได้ให้เป็นจากเพลงนี้ไปเลยนี่แหละนะครับ มันอาจจะยากแล้วก็ทำให้ แกะเพลงได้ช้าหรือว่าแกะไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เรามีเทคนิคหรือว่าต้นทุนเดิม พวกทฤษฎีการปฏิบัติเดิมเนี่ยที่ดีมากที่หลากหลายมากเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถแกะเพลงได้เร็วด้วย เพราะฉะนั้นอย่าลืมฝึก basic เบื้องต้นให้ดีนะครับ หลายๆคนถามว่า เดี๋ยวนี้มี tab ให้ดูเยอะมากเลย ฝึกตาม tab ได้ไหม มันก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเรา ไม่ได้ฝึก basic ในการเล่นเทคนิคอย่างสมมติ hammer on pull off อะไรอย่างเงี้ย มาก่อนนะครับ เกิดในเพลงมันมีอ่ะแล้วใช้เยอะด้วย ยิ่งทำให้ ต่อให้มี tab ก็เหอะ มีโน้ตก็เหอะ มันเล่นไม่ได้อ่ะ มันเล่นได้ยาก หรือว่าพวกสไลด์อย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พวกเพลงอังกฤษมีเยอะใช่ไหมพวกสไลด์อย่างเงี้ย ยิ่งทำได้ยาก เพราะฉะนั้นการที่เราฝึก basic ฝึกเทคนิคต่างๆ อย่างเป็นขั้นตอนขึ้นไปเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถแกะเพลงได้ดีได้เร็วมากขึ้นด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะ ได้ตรงนี้คอร์ส Pro Bass in One Course เปิดแล้วขายของอีกแล้วนะครับ ก็ลองดูนะครับ ใครที่อยากจะโปรเบสจริงๆนะครับ inbox เข้ามาเลยนะครับ สอบถามเข้ามาเลยนะครับ ช่วงนี้โปรโมชั่นด้วยเนาะนะครับ คราวหน้าจะเป็น trick เบสแบบไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกก็ได้นะครับ ว่าอยากรู้เรื่องนี้เรื่องนั้นนะครับ เราก็จะเอามาอธิบายในช่วงนี้ แต่ที่ใครที่ไม่อยากรอแล้วนะครับ อยากรู้เรื่องราวของเบสให้หมดก็ไปลงเรียนซะนะครับ คราวหน้าเป็นเรื่องอะไรอยู่ที่คุณแล้วนะครับ เจอกันใหม่ที่ Kru Film Music Expert ในช่วง trick เบสนะครับ เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ